สวัสดีครับ เจอกันกับแปะนะครับ เหมือนเดิมนะครับในเพจแปะปากมาก เช่นเดียวกับช่อง YouTube แปะปากมากนะครับ เช่นเคยนะครับ ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามอะไรก็ตามแต่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แปะนะครับทำงานในคลิปต่อต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วย ฝากบอกต่อนะครับ ก็ มาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับที่วันนี้คัดเลือกขึ้นมาคุยกันนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ น่าจะสำคัญสำหรับการวางแผนในระยะยาวนะครับ ในเรื่องของการ ต่อสู้สำหรับฤดูกาลใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับ ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นสโมสรแรกนะครับที่ลงเล่นทุกนัดนะครับของโปรแกรมการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่าเข้าชิงชนะเลิศได้ทุกรายการ แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกอีก สามสิบแปด นัดนะครับ มาถึงฤดูกาลนี้นะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์คิดอย่างไร วางแผนอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการลงป้องกันแชมป์ฟุตบอลถ้วยสองรายการภายในประเทศ แต่ถ้ายังเอาจริงเอาจังอยู่เหมือนเดิมนะครับมีสิทธิ์เข้าไปป้องกันแชมป์ได้เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลก็มีสิทธิ์นะครับที่จะ ลงเล่นด้วยโปรแกรมด้วยจำนวนนัดที่มากมายอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะมองเป็นเรื่องของการได้เปรียบก็คือว่าเจอร์เก้น คล็อปป์มีประสบการณ์นะครับจากฤดูกาลที่แล้วมาพอสมควรนะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าในปีนี้นะครับมันดันมี โปรแกรมฟุตบอลโลกไปโผล่ในช่วงหน้าหนาวนะครับในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันจะมีช่องว่างนะครับที่พอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีการพักผ่อนได้มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับโปรแกรมกลางสัปดาห์มันจะถูกอัดแน่นเข้ามามากขึ้นเช่นเดียวกันเนื่องจากว่า ต้องมีการจัดระเบียบโปรแกรมใหม่เราจะเห็นได้ว่าจะมีการเปิดฤดูกาลที่เร็วขึ้นนะครับแล้วฤดูกาลนี้จะปิดฤดูกาลช้าลงไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อรองรองรับโปรแกรมการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกทัวร์นาเมนต์หนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลนะครับจะทำอย่างไรนะครับกับโปรแกรมที่มันจะมากขึ้นเราได้เห็นนะครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับ จัดการเรื่องของการ rotation นักเตะนะครับมีการจัดตัวผู้เล่นแบบเซอร์ไพรส์หลายๆนัดนะครับโดยไม่ดูคู่แข่งเลยบางครั้งนะครับโดยเน้นที่ดูความพร้อมของนักเตะแต่ละคนนะครับในแต่ละนัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ในท้ายฤดูกาลที่แล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่า แม้ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมนะครับที่มีความฟิตมีระดับความฟิตที่ได้รับการยกย่องว่าอยู่ในระดับแนวหน้าแต่ในช่วงท้ายๆเกมเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหาเรื่องของการหมดแรงเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะมาจากโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ยิบเช่นนี้เพราะฉะนั้นมองได้เลยนะครับว่าฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลจะมีโอกาสพักจริงๆนะครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับถึงวันที่ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยจะมีช่วงพักจริงๆจังๆอยู่แค่สองช่วงเท่านั้นเองในช่วงกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะต้องวางแผนในระดับสุดยอดเลยนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันไม่สามารถที่จะบังคับได้นั่นคือเราไม่ทราบว่าในระหว่างโปรแกรมนะครับการแข่งขันในทั้งฤดูกาลเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลนะครับจะ ยังยืนยันว่าตัวเองนะครับจะต้อง อ่าเล่นด้วยผู้เล่นตัวหลักหรือว่าการเน้นนะครับฟุตบอลทุกรายการเหมือนฤดูกาลที่แล้วนั่นหมายความว่าตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมจริงๆโดยส่วนตัวแล้วนะครับมองว่าลิเวอร์พูลนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลถ้วยเล็กนะครับอย่างคาราบาวครับแม้ว่าจะมีฐานะเป็นแชมป์เก่า แต่ เรื่องของดาวรุ่งนะครับที่จะลงเล่นน่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราเองอาจจะไม่ได้เห็นชุดใหญ่มากมายนักในการลงประคองนะครับนักเตะดาวรุ่งแต่เราอาจจะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งจำนวนมากลงเล่นในศึกคาราบาวครับแทนเหตุผลเป็นเพราะว่า ทาคุมิมินามิโนะนะครับได้ย้ายออกไปแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับเรายังไม่รู้ว่าอเล็กซ์ อ็อกเลกแชมเบอร์เลนพวกนี้ยังจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตัวสำรองจริงๆก็อาจจะเป็นพวกตัว standby ที่ลิเวอร์พูลซื้อมาในฐานะทีมชุดใหญ่แต่จะอาจจะเป็นตัวดาวรุ่งนะครับเข้ามาทดแทนในเรื่องของคาราบาวครับส่วน เอฟ เอ คัพในรอบต้นๆอยู่ที่คู่แข่งจะเป็นใครนะครับอาจจะใช้กลยุทธ์แบบนี้นะครับเข้ามาช่วยนะครับในการ ลงเล่นและเพื่อผ่อนคลายกับทีมชุดใหญ่ได้มีการพักบ้างนะครับแต่ในเรื่องของโปรแกรมที่มันพัก ในช่วงฟุตบอลโลกมันก็มีส่วนนะครับช่วยที่ทำให้นักเตะหลายๆคนนะครับได้มีโอกาสได้พักอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันเหตุผลเป็นเพราะว่านักเตะตัวหลักของลิเวอร์พูลนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกมีหลายคนนะครับที่พลาดการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับลุยดีอาสนะครับโจเอลมาติปอะไรพวกนี้ไม่ได้ไปแข่งนะครับขณะเดียวกันฟาบินโญนะครับที่เป็นตัว ติดทีมชาติบราซิลอย่างแน่นอนค่อนข้างจะเป็นขาประจำในช่วงนี้ เอาเข้าจริงๆแล้วเขาเองก็ไม่ได้เป็นตัวหลักตัวขาประจำในการลงเล่นทีมตัวจริงของทีมชาติบราซิลชุดใหญ่สักเท่าไหร่ขณะเดียวกันนะครับทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเราก็ได้เห็นว่าในตำแหน่งของเขาในทีมชาติเนี่ยยังไม่ใช่ตำแหน่งขาประจำสักเท่าไหร่ตรงจุดนี้อาจจะเป็นเรื่องดีนิดหน่อยนะครับที่ทำให้นักเตะแต่ละคนของลิเวอร์พูลที่ไปเล่นทีมชาติในช่วงนั้น และเป็นตัวหลักของสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะไม่บอบช้ำกลับมาบ้างนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วนะต่างหากนะครับที่กลับมาแล้วโปรแกรมหนักๆทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ฟุตบอล เอฟ เอ คัพจะเริ่มกลับมาทำการแข่งขันกันรับประกันได้เลยครับว่าถ้าลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางนะครับมันจะเจอปัญหาในเรื่องของโปรแกรมที่ถี่ยิบแล้วก็จะเจอเรื่องของการ rotation กันอย่างหนักหน่วงสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ตรงจุดนี้ถ้าจะพูดกันจริงๆเราก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้นะครับเพราะเราได้เห็นฝีไม้ลายมือนะครับในการ วางแผนนะครับแล้วก็ ในการที่จะจัดตัวผู้เล่นลงเล่นในแต่ละเกมแบบนัดต่อนัดของเจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีและตัดสินใจออกมาได้ค่อนข้างถูกต้องนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับฤดูกาลนี้นะครับในเรื่องของตัวสำรองต่างๆมันคงจะต้องมีการจัดการเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ค่อนข้างแน่นมากกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับกองหน้าของเราที่มีอยู่ห้าคนในฤดูกาลหน้ายังค่อนข้างจะอุ่นใจได้ถ้าไม่มีเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บยังสามารถสลับสับเปลี่ยนกันลงเล่นนะครับใน รูปแบบต่างๆได้หลายอย่างนะครับกองกลางนะครับก็อาจจะมีความน่ากังวลสักเล็กน้อยนะครับในเรื่องของอายุอานามของนักเตะแต่ละคนถ้าลงเล่นในโปรแกรมถี่ๆแล้วความฟิตต่างๆปัญหาอาการบาดเจ็บจะตามมาไหมนะครับส่วนในเรื่องของแนวรับก็ยังถือว่าค่อนข้างจะเต็มเปี่ยมไปด้วยขุนพลที่ทดแทนกันได้เหมือนกันนะครับแต่เรื่องของความอ่อนล้าเนี่ยครับมันเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าลิเวอร์พูลเองขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่สู้นะครับแล้วก็ถ้าบทขยี้เดินหน้าได้ตลอด เก้าสิบ นาทีเมื่อไหร่เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้เห็นเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเกิดสถานการณ์จำเป็นขึ้นอาการเร่งไม่ขึ้นในช่วงท้ายเกมตรงนี้เจอร์เก้น คล็อปป์จะตัดสินใจอย่างไรมันน่าสนใจเหลือเกินนะครับเชื่อว่าประสบการณ์ในฤดูกาลที่ผ่านมาน่าจะมีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับอาจจะได้เปรียบในเรื่องของอ่าประสบการณ์ในด้านนี้เหนือทีมอื่นๆนะครับก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วกันโดยเฉพาะ ถ้าโปรแกรมทีทีมาเนี่ยถ้าเราโชคดีไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะเข้ามาพ่วงด้วยก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสลุ้นถ้วยรางวัลใหญ่ๆในฤดูกาลหน้าได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องจับตาดูเรื่องแผนการทำงานของเจอร์เก้น คล็อปป์จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วว่าจะพัฒนาขึ้นอย่างไรเหมือนกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่แปะเอามาฝากนะครับอย่าลืมนะครับมั่นคงจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าต้องยูฟ่าแปดร้อยนะครับเว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬาอย่างพวกเรานะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้นะครับเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจแล้วเรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับวันนี้แปะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ